อันนี้เป็นในบักถั่วลันเตาที่พี่แดงแช่ไว้คืนหนึ่งจ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นดินถุงที่พี่แดงซื้อมาใส่จ้ะ เนี่ย มันเขียนว่า multi purpose compost เนาะจ้ะ ก็มันก็ใส่ได้หลายอันหลายแนวจ้ะ ใส่เพาะผักปลูกผักก็ได้จ้ะนี่ อันนี้เป็นถาดผลไม้เนาะจ้ะ ถาดผลไม้ที่พี่แดงซื้อมาแล้วเก็บไว้จ้ะ ซื้อผลไม้มากินแล้วก็เก็บไว้ เก็บไว้เพาะผักจ้ะ เสร็จแล้วพี่แดงก็จะใส่ดินกลบบางๆ จ้ะ จ้ะ พี่แดงก็หาถาดมาปิดจ้ะ ถาดจะมีฮูแบบนี้นะจ้ะ เนี่ย ถาดจะมีฮูแบบว่าฮูระบายน้ำนะจ้ะ พี่แดงก็จะเอามาปิดไว้จ้ะ แบบนี้จ้ะ แล้วพี่แดงก็จะเอาไปไว้ในกรีนเฮาส์จ้ะ นี่จ้ะ ช่วงนี้อากาศหนาวมันก็ใหญ่ช้าจ้ะ อันนี้มันจะเข้า 4 มื้อแล้วจ้ะ นี่จ้ะ พี่แดงหาแนวครอบไว้เพราะว่าให้มันอุ่นจ้ะ แล้วก็ปิดแสงบ่ให้มันมีแสงเข้าจ้ะ แต่ว่ามันก็จะมีฮู มันก็จะมีฮูระบายอากาศออกเนาะจ้ะ เพื่อบ่ให้เป็นราจ้ะ อันนี้ครบ 4 ถึง 5 มื้อแล้วจ้ะ นี่พี่แดงจะให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ ต้นถั่วมันก็จะงอกขึ้นมาจักหน่อยแล้วจ้ะนี่ จะหลังจาก 4-5 มื้อแล้ว พี่แดงก็จะเปิดฝาไว้เลยเด้อจ้า เอาฝาออกเพื่อที่จะให้เขาได้แบบว่าเจอแสงแดด แล้วเขาก็จะเริ่มใหญ่ใหญ่ขึ้นจ้า เริ่มต้นสูงขึ้นจ้า ก็หดน้ำมื้อละครั้งปกติทั่วไปจ้า แล้วก็ถาดน้อยอีกถาดหนึ่งไปไว้ในหน้าต่าง ริมหน้าต่างในบ้านจ้า ได้เบิ่ง มันต้นยาวแล้วจ้า เพราะว่าในบ้านมันก็จะอุ่นขึ้นมาจักหน่อย แล้วทีนี้ก็หดน้ำทุกมื้อ รอมันใหญ่จ้ะพี่น้อง ประมาณแล้วจ้า ต้นอ่อนถั่วลันเตา นี่จ้า มันสีเขียวแล้วจ้า เพราะว่าพี่แดงเปลี่ยนฝาครอบ ช่วงยามกลางคืนมันหนาวจ้ะ พี่แดงก็หดน้ำแบบนี้ทุกมื้อเนาะจ้าเนี่ย หดน้ำมื้อละเทื่อจ้ะ พี่น้อง ต้นอ่อนถั่วลันเตาที่พี่แดงเพาะไว้เนาะจ้า ครบอาทิตย์หนึ่งพอดีจ้ะนี่ แต่เดี๋ยวนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะ พี่แดงต้องหาแนวคลุมไว้ให้มันอุ่นจักหน่อย นี่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะนี่ นี่กำลังงามจ้ะ ใหญ่พอตัดละจ้า มื้อนี้ได้ 9 มื้อละจ้ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมันก็ใหญ่ช้า แต่ว่ามันพอตัดไปกินแล้วจ้ะ จ้า สดๆ กรอบๆ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้พี่แดงจะตัดไปใส่ผัดกับใส่แกงเห็ดจ้ะ